ค่ะ ตอนนี้อ้อยก็ใส่ปุ๋ยมาจนถึงแถวที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ก็เลยจะมาบอกว่า <laughs> เพิ่งจะบอกเนาะ เพราะว่ารีบนิดนึง เพราะฝนกำลังจะมา เราต้องรีบใส่ปุ๋ยให้เสร็จนะคะ ก็จะพอดีเลยถ้าฝนตกเนาะ อ่า อ้อยจะใส่ต้นละกี่เม็ดทุกคน เราจะใส่ไม่เยอะนะ นี่เดี๋ยวอ้อยจะใส่ให้ดู เราจะใส่ต้นละประมาณ ห้าเม็ดค่ะ ห้าหกเม็ดเนี่ย เราใส่แค่นี้เองค่ะ นี่คือเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะคะ เป็นปุ๋ย อ่า สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อ่า ใส่สำหรับทุเรียนนะคะ เพิ่มไนโตรเจนให้กับต้นทุเรียนกันนะคะ เป็นผัก เป็นธาตุอาหารหลักเลยนะคะ นี่เราจะใส่อ้อมๆประมาณนี้ นี่ค่ะ อ้อยใส่ อ้อยใส่แบบ คือมัน มันน้อย ทุกคนก็จะมองว่า อุ้ยใส่น้อยแล้วต้นทุเรียนจะได้กินยังไง ทุกคน ก็เหมือนคนแหละ ทุเรียนก็เป็นพืชมีชีวิต เป็นต้นไม้มีชีวิตค่ะ คนก็มีชีวิต คนอ่ะลองกินข้าวกะละมังใหญ่ดูสิ เรากินหมดไหม เราก็กินได้แค่ถ้วยเดียว สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็กินอิ่มแค่ถ้วยเดียวค่ะ ทุเรียนก็เหมือนกัน สิ่งที่เขาต้องการอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการเท่านี้ เขาไม่ได้ต้องการเท่านี้ อ่ะ ทุกคน เขาต้องการน้อยๆค่ะ แต่เขาได้เต็มที่ แล้วก็ได้อิ่มด้วย อืม นั่นแหละ ลองดู